โตโยต้าอัลติสนะครับ อันนี้สไลด์มาด้วยการ เร่งไม่ขึ้น เข้าเกียร์ เดินหน้าถอยหลัง รถไม่วิ่งนะครับ อันนี้ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ระบบสายไฟช็อต ฟิวส์ขาดนะครับ เดี๋ยว ทำการวิ่ง test อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่มีโค้ดแล้วนะครับ ปกติก่อนหน้านี้จะมีโค้ด ผมเคลียร์ เคลียร์ออกให้หมดนะครับ เคลียร์โค้ดเดิมที่ค้างนะครับ ไฟลุกเครื่องไม่มีนะครับ เราลอง เอ่อเบิ้ลเครื่องในขณะที่รถจอด ของเดิมเร่งไม่ขึ้นเลยนะครับ อันนี้ทำการแก้ไขเรียบร้อย ครับ เบิ้ลขึ้นแล้วนะครับ เข้าเกียร์ตอนนี้วิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยว ขับลองอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าเริ่มสแกน สแกนใช้นะครับ เดี๋ยวขอตัดขั้นตอนตรงนี้ไปนะครับ ครับ ตอนนี้เข้ามาในระบบสแกน ของไอตัวกล่องอิเล็กทรอนิกส์ของรถยนต์คันนี้ทั้งคันนะครับ ตอนนี้ โค้ดที่ โชว์ก่อนหน้านี้นะครับ ถูกลบออกหมดแล้วนะครับ สังเกตได้จากตัวนี้นะครับ ตัวโค้ดจะเป็นศูนย์หมดเลยครับ ครับ ครั้งแรกไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ มีแต่ตัวโค้ดที่เป็นส่วนในของ กล่อง อี ซี ยู นะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้เคลียร์หมดแล้วนะครับ แสดงว่ารถคันนี้ใช้งานปกติแล้ว เดี๋ยวผมเอาไปวิ่งดู ตอนนี้ test รถอัลติสอยู่นะครับ อาการที่เข้ามาคือเข้าเกียร์วิ่งไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมลองวิ่งมาสักพักหนึ่งนะครับ มาลอง วิ่งให้ดูนะครับ ว่าเข้าเกียร์อะไรปกตินะ ครับ ตอนแรกใส่เกียร์ D ก็ไม่วิ่งครับ ถอยก็ไม่วิ่งครับ ตอนนี้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เบิ้ล เอ่อเร่งเครื่องเกียร์ก็เปลี่ยนปกตินะ ไฟลุกเครื่องอะไรก็ไม่มีโชว์นะครับ จบสวยนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งดู นี่ผมก็วิ่งประมาณสักประมาณสิบโลแล้วนะครับ ถ่ายไว้ให้ลูกค้าเขา รับทราบนะครับว่ารถมันเป็นปกติแล้วนะครับ คันนี้มัน สไลด์มาจากหนองกี่นะ เขาไม่ไว้ใจช่างแถวนั้นนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันครับ ก็สไลด์มา หาผมที่อำเภอสามง่ามจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ทำการแก้ไขให้นะครับ วิ่ง นี่เกียร์ดีนะครับ เห็นว่าช่างนั้นเขาจะเปลี่ยนเกียร์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเช็คยังไงนะ แต่ผมเช็คแล้วเกียร์ไม่เสียนะครับ แค่ไขบางส่วนนะครับ เปลี่ยนเกียร์นิ่งๆครับผม ไฟลุกเครื่องก็ไม่โชว์ ความเร็วก็ใช้ได้ปกติครับ เร่งก็ ความเร็วตอบสนองปกตินะครับ รถลูกค้าใช้แก๊สด้วยนะครับ แก๊สแก๊สเริ่มแดง เมื่อกี้มันเขียวเม็ดนึงนะนี่ครับ แดงแดงเขียวเขียวอยู่ใกล้จะหมดนะครับ ลูกค้าใช้ แอล พี จี ครับ เดี๋ยวกลับอู่ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวโทรหาลูกค้ามารับ ดีกว่าไปเปลี่ยนเกียร์นะครับ เปลี่ยนเกียร์ก็น่าจะ มีสองหมื่นนะครับ ค่าลงค่าแรงช่างด้วย โดนสไลด์มาก็ ห้าพันมั้งครับ เห็นเขาว่าจ่ายห้าพันบาท ค่าสไลด์จากหนองกี่มานี่ ไม่ต้องไปเสียเงินหมื่นครับ แต่ที่โดนหนักก็คือน่าจะเป็นค่าสไลด์นี่แหละครับ ถ้าไม่ยกมาก็โดนเกียร์เป็นหมื่นนะครับ แก้ให้จบๆครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ